w i s i n there Eric are you ready <Daniel. S 1> อ้าว <Daniel. S 1> บากิโอโซอลัสมาแล้วคร <Daniel. S 1> าวที่แล้วมายังไม่มีเลย <Daniel. S 1> นี่มีไดโนเสาร์จากประเทศไทยด้วยล่าสสีมาซอลัสเ <Daniel. S 1> อ้าจะมาหยุดขยับแล้วล่ะ <Daniel. S 1> <Okay. S 2> ไม่ได้มาสองปีมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะมาก mm hmm. What? What do you eat Oh really <Yeah. S 1> How do you know <laughs> อูมโนโซรัสทำไมมันไม่ค่อยขยับเลยวะเซ็นเซอร์พังเหรอทำไมถึงไม่ค่อยมีคนเลยขนาดวันนี้วันเสาร์แบบตอนเยน็เยนๆหรือว่าคนจะมากันตอนเย็นกว่าน,นี้ก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ก็แบบเหมือนกับเดนอซอพาร์คส่วนตัวเลยข้างในก็มีให้แบบระบายสีไดนอสซอลฟรี Wow! Alice! I'm gonna ride the Brachiosaurus! You, okay, you're gonna go ride Brachiosaurus. Okay, Alice ride the Alice Raptor Alice Hello Hello Is he gonna walk? อันนี้มันคือบลูในเรื่อง Jurassic Park นี่เนาะ Laptor blue โอ้ตัวน,นี้มีขนด้วยทำไมวะอากาศหนาวเหรอ Do You know his name I don't know his name why oh. a His name is p a c k y Serfalo Salas ชื่อคนยาว โอ้ Ooh, ทำไมไทยเซาท็อปมันตัวใหญ่จังเลยเฮ้ย hey, ตัวใหญ่เว้ยไม่ใช่ไทยเซาท็อปแล้วมั้งเนี่ยอเลสอเลสอเลสทวิสิตทวิสิต No what is his name T-Rex Alice what is that? That one name? Pterodactyl Pterodactyl It's way bigger than a human or a dinosaur o o h Dinosaur ตัวนี้หน้าเหมือนที่น้าเหมือนไทเซลาท็อปแต่ไม่มีเขา <c oughs> Alice what is this one name again? Chark <Short> Dinosaur Chark Dinosaur Because it has fin Alice feel Oh Chargemosolas <oughs> <more> ห <c oughs> น้าเหมือนไทเซลาท็อปอีกแล้ว แต่ตัวเล็กจังเลยตัวคอยยาวนี่อีกแล้วแต่ตัวนี้ตัวใหญ่ไม่เท่าบราคโอซอรัสตัวนี้ชื่ออาร์โมซอรัสเป็น <พา S 2> เซท็อปหน้าเหมือนไทเซลท็อปอีกแล้วแต่หน้าเป็นหน้าเป็นเหมือนในตัวอีกตัวหนึง่งโอ้ตัวนี้เป็นเบบีเหรอเบบี Baby, รา拉吉奥斯拉ตทั้งห่าในสวนไดโนเสาร์มีเป็นแบบมินิซูด้วย ดูซีมินิซูมีอะไรบ้างอ๋อมีพวกสัตว์ตัวเล็กวุ้ยหมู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 อยากกินนมมะลูกอลิสอลิสอลิส go buy milk for the the pig หมูชอบกินนมหมูชอบกินนม โอยหมูตัวใหญ่หมูตัวใหญ่มากินมนมานี่นีโอเคโอเคโอ้โห okay, okay, ตัวใหญ่อ้ we cannot touch we cannot touch o อ a y not touch turtle c a n n o eat your finger <Baba. S 2> only touch the shell but i s a big turtle look small t u r t e a h yeah. He thinks that we have food for him to eat. We're gonna go buy food. We're gonna go buy food. Oh, it's Alistair. Oh, oh, Alistair. Oh, oh, oh. อลิสอลิสมันจะกัดนิ้วของคุณระวังระวังให้มันให้มันไปที่อันนั้นใช่ๆๆนี่มาเลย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 โอ้มาตรงฝูงเลยอลิสอลิสหยิบไปโอ้โหมีเยอะมากเลยมีเยอะมากเลยอลิสเลือกหนึ่งแล้วให้มา อลิซเรามีหลอนแบบโอเคโอเค d n t น e ้ r a n น shoes. มีแบบเหมือนเป็นเอาแปลงมาเป็นนักโบราณคดีขุดไดโนเสาร์เ a อะอลิซด a บอนเดนน์อุซาบนเอลิกเอลิกกลัเป็ดหรือเปล่าเอลิกทำเนี่ยทำเนี่ยทำเนี่ย,อยอเอลิกทำอะไรอะ่ะ น้องวิเคราะห์อยู่โหลนกอีมูนี่ก็เถื่อนจังไหนถาดข้าวอยู่ไหนเนี่ยฮะถาดข้าวอยู่ไหน,นอ๋อถาดอยู่นี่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 เดีย๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคกิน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 ไม่ต้องขนาดน,นั้นเลยเหรอโอ้โหทำไมสวนสัตว์นี้มันแต่ละตัวมันอัตคัดจังเลยลหรอฮะโอ้โหโเทไงวะเนี่ยแป๊บนึง โอ้ยจิกกันกว่าจะเทใส่ได้ขนาดนั้นเลยเหรออลิส so cute so cute ออลิสอลิสนี่มั้เข้าใกล้เข้าใกล้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ถ่ายรูปไม่ได้แม่ถ่ายรูปไม่ได้โอ้ย no Alice no water อสวยจีดพิเศษแค<ฮะ>่แสวยจังเลยไม่มีอะไรให้กินเลยอะ่ะฮะกงอยู่ท้าย<แฮะ>ท้ายสวนสัตว์เลยอะ่<แฮ>ะโอ้ย,โ,อยโชว์โชว์โชว์หาอะไรไม่ให้กินเนี๋ยวแล้วโอ้โหอดอยากขนาดนั้นพุงเขาใส่โอ้ยชักจะนี้ิสัยไม่ดีใหญ่แล<ฮะ>้วน<แฮ>ะแพ้โหด ช่โหดกระโดดกินมาแล้วมาแล้วตัวเล็กมาแล้วอ๋อตัวเล็กอยู่กงนู้นมาไม่ได้คยได้เลยได้เนี่ยแบบไม่ทันเขาไอตัวนี้ไอตัวนี้ตัวดุเมื่อกี้พุงกระแทกผนังโชด้วยโอเอลิกยูวันทอล์คทูอัพพิกได้ด๋ยโอ้ โอเคอลิสดูการเดินและก็เหมือนทุกที่ทางออกก็ต้องมีร้านซูวินเนีย เรามาถึงทางออกแล้วก็เป็น T-Rex ต้อนรับเราตรงทางออกก็โดยรวมก็เออเป็นไดโนเสาร์ปรบปลายแต่ที่สนุกก็น่าจะเป็นแอคทิวิตี้เกี่ยวกับแบบพวกมี <c oughs> มินิซูสวนสัตว์มากกว่าโอเคไปแล้วเจอกันไหมบาย <c oughs>